สวัสดีครับ วันนี้ผมก็จะมารีวิวนะครับ แล้วก็ลองใช้นะครับ เจ้าตัวเครื่องตัดหญ้าไร้สายนะครับ ที่ซื้อมาลองนะครับ เป็นยี่ห้อ IMAX นะครับผมเครื่องตัดหญ้าไร้สายก็คือไม่ได้เป็นเครื่องตัดหญ้าแบบใช้น้ำมันนะครับ หรือไม่ได้เสียบสายใช้ไฟฟ้านะครับ แต่ใช้แบตเตอรี่นะครับ ที่มาสวมต่อกับเครื่องตัดหญ้าเพื่อเอามาตัดนะครับ ซึ่งจริงๆยี่ห้อที่ผมดูไว้ที่มองดูนะครับ ก็จะเป็นยี่ห้อ Total นะครับ ที่จริงๆที่อยากได้นะครับ แต่บังเอิญว่าที่ซื้อที่ดูใน Shopee Lazada หรืออะไรนะครับ มัน มีค่าจัดส่งค่อนข้างแพงนะครับ แล้วก็ไม่สามารถใช้ส่วนลดได้นะครับครับ ก็เลยไปดูยี่ห้อ IMAX นะครับ หรืออ่านว่า IMAX นะครับ แล้วแต่คนนะครับ พอดีว่ายี่ห้อนี้ก็ค่อนข้างราคาจะถูกกว่าพอสมควรนะครับ แล้วก็สามารถใช้โค้ดส่วนลดได้ด้วยนะครับ ซึ่งยี่ห้อ IMAX เนี่ยผมเคยลองใช้งานมาแล้วนะครับ ที่เคยลองใช้งานนะครับ ก็เป็นตัวของ ในส่วนของกรรไกรตัดพุ่มนะครับกรรไกรแต่งกิ่งอะไรประมาณนี้นะครับ ซึ่งก็ใช้งานได้ค่อนข้างดีนะครับ แต่ว่าหากเก็บรักษาไม่ดีนะครับ ใบมีดก็อาจจะเกิดสนิมได้ง่ายนะครับ แต่ถ้าเก็บรักษาอย่างดีนะครับ ก็ใบมีดก็จะมีสภาพดีเหมือนใหม่เลยนะครับ ก็เดี๋ยวเราจะมาลองแกะกล่องแล้วก็ไปดูของในกล่องนะครับ ที่ผมได้มาก็ซื้อมาจาก Shopee นะครับ รวมค่าจัดส่งแล้วก็อยู่ประมาณ 2,100 บาท เดี๋ยวตอนนี้เราจะมาแกะกล่องก่อนนะครับ ไปไวๆเลยดีกว่า อันนี้ก็จะเป็นที่แกะออกมาแล้วก็เอามาเรียงกันแล้วนะครับ จะประกอบไปด้วยตัวเครื่องตัดหญ้านะครับ ตัวแบตแล้วก็ที่ชาร์จนะครับ ตัวใบเลื่อยนะครับมีสายเอ็นด้วยนะครับ แล้วก็ตัวใบบังหญ้านะครับผม ตัวมือจับนะครับ ตัวสายสะพาย แล้วก็มีตัวขันน็อตนะครับผม เดี๋ยวเราจะลองไปประกอบกันเลยนะครับ จะเริ่มจากตัวใบบังหญ้าก่อนนะครับ อย่างแรกต้องหมุนน็อตออกมาก่อนนะครับ ใช้ตัว ไขควงนะครับที่แถมมานะครับ หมุน ไขน็อตออกมาได้เลยนะครับ ใช้มือก็ได้นะครับ แล้วก็หาตำแหน่งนะครับ แล้วก็ ขันน็อตกลับเข้าไปนะครับ ให้แน่นนะครับผม แน่นได้ที่แล้วนะครับ ต่อไปนะครับก็จะมาใส่ใบ บังเศษหินบังหญ้าข้างหน้านะครับ มันจะมีล็อกอยู่พอดีนะครับ แล้วต่อมานะครับ แล้วก็จะมาใส่ตรงที่จับนะครับ ก็ต้องคลายเกลียวออกมาก่อนนะครับ แล้วในส่วนนี้นะครับก็จะมีที่ต่ออีกทีนึงนะครับ อาจจะ แข็งนิดนึงนะครับ ใส่ยากหน่อยนะครับ ต้อง ใช้กำลังนิดนึงนะครับ พอใส่ได้นะครับ ก็จะอยู่ แน่นนะครับ ก็หมุนน็อต ให้แน่นนะครับ เมื่อเราต้องการปรับองศานะครับ แล้วก็ คลายน็อตออกมานะครับ ก็จะปรับให้อยู่ในท่าที่เราถือแล้วถนัดได้นะครับ เมื่อได้ที่ต้องการก็ล็อกให้แน่นเลยนะครับ เดี๋ยวเราจะลองนะครับกับตัวสาย N ก่อนนะครับ นี่เป็นสาย N นะครับ เราก็ต้องเอาตัวเหล็กนะครับ ยัดเข้าไปนะครับ แล้วก็หมุนนะครับ เพื่อจะล็อกแกนนะครับ ให้สามารถคลายน็อตออกมาได้นะครับ การคลายน็อตนะครับ เราก็จะใช้บล็อกที่แถมมานะครับ หมุนนะครับ คลายออกมานะครับ ใส่สาย N เราคลายออกมาแค่นิดเดียวนะครับ ไม่ต้องถอดออกมาหมดก็ได้นะครับ เพื่อให้สอดสาย N เข้าไปได้นะครับ สอดเข้าไปจนสุดนะครับ ทั้งสองฝั่งเลยนะครับ เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ขันนะครับ ขันให้แน่นนะครับ ขันให้แน่นเลยนะครับ อันนี้เราก็ปรับความยาวนะครับ ให้พอเหมาะนะครับ แล้วก็ล็อกไว้นะครับ เอาองศาตรงหัวนะครับ ก็ให้พอดีนะครับ ใส่แบตให้เรียบร้อยนะครับ อันนี้ก็เป็นการ safety 2ชั้นนะครับ ต้องกด2ปุ่มพร้อมกันนะครับ ถึงจะตัดได้นะครับ ก็เป็นบริเวณ หน้าบ้านนะครับ ก็หญ้าค่อนข้างรกแล้วก็แน่นนะครับผม อันนี้ข้างๆบ้านนะครับ ก็มีพอสมควรนะครับ ไม่ได้ตัดมา ระยะเวลาหนึ่งแล้ว นะครับ เพื่อความปลอดภัยนะครับ เราควรใส่แว่นที่เขาแถมมาด้วยนะครับ อันนี้เราก็เริ่มลองตัดจากใช้สายเอ็นก่อนนะครับ ก็ตัดค่อนข้างง่ายนะครับ เบาด้วยนะครับ ต้นหญ้า หนาแน่นก็ยังพอตัดได้นะครับ เสียงดังไหมนะครับ ก็ดังอยู่เหมือนกันนะครับ แต่ก็ไม่ถึงขนาด รบกวนเพื่อนบ้านมากนักนะครับ โดยรวมจะค่อนข้างใช้ง่ายนะครับ จับถือสบายนะครับ น้ำหนักเบานะครับ แล้วก็ตัดได้ดีนะครับ หญ้าไม่ค่อยกระเด็นมากนักนะครับ ถือว่ามีความปลอดภัยในระดับหนึ่งนะครับ ช่วยทุ่นแรงไปได้เยอะเหมือนกันนะครับ พวกเศษหญ้าเศษดินเศษหินนะครับ ก็จะมีกระเด็นบ้างนะครับ แม้จะมีใบบังหญ้านะครับ ก็ควรจะใช้ด้วยความระมัดระวังนะครับ บางจุดนะครับที่หญ้าค่อนข้างหนาแน่นนะครับ อาจจะต้องเปลี่ยนมาใช้ใบมีดนะครับ แบบวงเดือนนะครับ ก็คลายน็อตแล้วก็ใส่เข้าไปปิดให้แน่นนะครับ ปกตินะครับ ทีนี้ก็จะสามารถตัดหญ้าที่สูงๆหรือมีความหนาแน่นมากๆได้อย่างง่ายๆเลยนะครับ ก็ถือว่าใช้งานไม่ยากนะครับ ใช้งานง่ายนะครับ น้ำหนักเบานะครับ ผู้หญิงก็สามารถใช้งานได้นะครับ พูดถึงปัญหาก็มีบ้างนะครับ ก็คือเวลาตัดหญ้าที่แน่นๆสูงๆนะครับ เศษหญ้าก็จะติดใบพัดนะครับ ทำให้ไม่หมุนต้องมาคอยแกะออกนะครับผม อีกจุดก็คือตัวที่สวมแบตนะครับ ค่อนข้างแน่นนะครับ เวลาสวมนะครับ ก็ทำให้เกิดรอยฉีกขาดนะครับ เกิดความเสียหายต่อตัวแบตนะครับ แต่ก็ยังสามารถใช้งานได้นะครับ ก็ต้องระวังกันหน่อยนะครับ โดยรวมก็ถือว่าพึงพอใจมากๆนะครับ ควรมีติดบ้านไว้นะครับสำหรับการตัดหญ้าในบริเวณที่ไม่กว้างมากนะครับ คงจะได้เอามาตัดสักเดือนละครั้งก็ยังดีนะครับ ส่วนเรื่องแบตนะครับ ก็ไม่ต้องเป็นห่วงไปนะครับสำหรับพื้นที่ไม่มากนะครับ ก็สามารถใช้งานได้จนตัดจนเสร็จนะครับ ก่อนที่แบตจะหมดนะครับ ที่เคลมไว้ก็ประมาณครึ่งชั่วโมงนะครับ ที่เห็นทั่วไปนะครับ ก็คิดว่าน่าจะไม่มีปัญหาอะไรนะครับ ผมตัดจนเสร็จก็แบตเหลือประมาณ 1 ขีดนะครับ จาก 3 ขีด ใช้เวลาชาร์จประมาณชั่วโมงเดียวก็เต็มแล้วนะครับ ยังไงก็ขอบคุณที่รับชมคลิปนี้ครับ ขอบคุณครับ